ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้มีที่ดินสวยๆวิวดีๆมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผม เป็นที่ใกล้โรงเรียนการบินนะครับโฉนดเข้าแบงค์ได้ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ที่ถมแล้วนะครับผมถมสูงกว่าถนนเลยนะครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตารางวา ใกล้โรงเรียนการบินติดทางสาธารณะสองด้านนะครับ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว น้ำไฟพร้อมโฉนดพร้อมโอนเลยนะครับ สามารถเข้าธนาคารปลูกบ้านได้เลย ทางเจ้าของยินดีให้คำปรึกษาด้วยนะครับ ที่อยู่ทำที่อยู่อาศัยทำร้านค้าร้านอาหารได้นะครับ มีเพื่อนบ้าน มีหมู่บ้านนะครับผม พิกัดตั้งอยู่หมู่เจ็ด ตำบลกระตีบ อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะครับ การเดินทางสะดวกสบาย รถไม่ติด บรรยากาศดีมากๆ มีลมเย็นทั้งวันนะครับ ไม่แออัด โปร่งโล่งนะครับ สถานที่สำคัญใกล้เคียงนะครับ โรงพยาบาลจันทรุเบกษานะครับ สนามกอล์ฟทองใหญ่ โรงเรียนประถมฐานบินนะครับ โรงเรียนมัธยมฐานบิน เพียงแค่ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ใกล้มหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสนเพียงแค่ สิบห้า กิโลนะครับ ห่างจากตัวกรุงเทพ หกสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ห่างจากตัวนครปฐม สามสิบห้า กิโล ห่างจากถนนหลักเส้นมาลัยแมน หก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เพราะทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ คลิกตรงที่ชื่อคลิปนะครับ แล้วรายละเอียดก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ รวมถึง ไอ ดี ไลน์ ครับใต้คลิปเช่นกัน และยังมีพิกัด จี พี เอส ด้วยนะครับ จิ้มเข้าไปส่องไปดูกันก่อนได้ครับผม เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ นสสี่จ และสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ